ผมไม่รู้ว่าอะไรเรียกว่าเซอร์ไพรส์ไง
ช่วงเดือนที่ผ่านมานักแสดงแบบหมดสัญญากันเยอะ
เป็น มันอืม
ฮะคือคือเอ่อถ้าใครที่ available ใครที่พร้อมเราก็ติดต่อ เพราะว่าเราก็เอ่อมีงานที่เราเชื่อว่ามันดีมากๆนะครับ แล้วก็พอติดต่อไปถ้าเผื่อเขาเอ่อชอบด้วยเห็นเห็นเห็นดีด้วย แล้วก็แบบว่าเออสนุกอยากสนุกอยากร่วมงานเราด้วยก็เราก็คุยกันครับ
หมดปีนี้จะมีมาอีกไหมอะคะ
อืม
ต้องรอดูต้องรอดู
อีกไหมอะคะ
มีใน list บ้างไหมคะ
ฮะ
มีใน list บ้างไหมตอนนี้ยังเหลือ
มีก็ไม่บอกหรอก
อุ้ยแปลว่ามี
เพราะบอกเพราะบอกเดี๋ยวพวกเธอก็ gossip
มีไหมคะโปรเจกต์ที่พอจะเออเห็น
เข้ากับอ้ำไหม
อ้ำไหมอะไรอย่างเงี้ย
นะเดี๋ยวขอตอนนี้เหนื่อยแล้ว ขอปีหน้าตอบได้ไหม
เอ่อละครต่างๆที่เราจะนำเสนอในครึ่งปีหลังนี้นะครับ ก็น่าดูกันทุกทุกเรื่องเลย แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องก็มีจุดเด่นจุดแข็ง
แล้วเราจะทำเรื่องเล็กทำไม
อื
ไม่ได้หรอกเสียชื่อ
ม
มีนักมีนักแสดงที่เออ
เอ็มบอกว่าแต่ละ
ฮะ
แค่แค่ตัวละครนะคะแต่ละเรื่องก็คือมีหลากหลาย
ก็น่าดูหมดแล้วเออ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่
ครับ
พีเรียด
มีมีมีหลากหลายครับ มีหลากหลายเอ่อมีทั้งพีเรียดมีทั้งเอ่อปัจจุบัน มีทั้งวัยรุ่น มีทั้ง บี แอล มีทั้งซูเปอร์แมส
อืม อืม
มีทั้งพรีเมียมอู้มีเยอะแยะไปหมดเลยครับ
ครับครับ
น่าดูไปหมด
อย่างตัวนักแสดงที่เซอร์ไพรส์อ่ะอย่างพี่ป๋อกับนิชาค่ะ
ครับ ครับผม
อืม
ก็ครับ ตอนนี้ก็ <laughs> เออคือก็ต้องก็ต้องก็ต้องบอกว่าเอ่อดีใจมากๆนะครับที่เอ่อเราจะได้มีโอกาสร่วมงานกับนักแสดงคุณภาพหลายๆคนมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหญ่หรือว่ารุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหญ่ที่ก็เรียกว่าเป็นเอ่อสุดยอดฝีมือของวงการนะครับ หลายๆคนก็เอ่อมาร่วมงานกับเรานะครับ คืออยากมาร่วมงานกับเรา แล้วก็ตอนนี้ก็ได้มาร่วมงานกับเรานะครับมัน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 แสดงให้เห็นอะไรบางอย่างว่าแบบเออสิ่งที่เราทำมาเอ่อตลอดเวลาที่ที่ที่เราทำอาชีพนี้มาอยู่อยู่ทำละครมาคนเห็นว่า เออ พวกเราเป็นคนที่น่าร่วมงานด้วย น่าทำงานด้วย พวกเราเป็นคนที่ทำละครที่มีคุณภาพนะครับเอ่อซึ่งซึ่งก็เป็นเป็นสิ่งที่ที่ที่ดีใจมากๆนะครับเอ่อในขณะที่รุ่นใหม่เองก็เรียกว่าเอิ่มเป็นรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพนะครับ เป็นรุ่นใหม่ที่ที่ดูแล้วก็แบบโอ้โหเขาเขาทำถึงนะฮะเขาเขาเก่งเขาหาอะไรต่างๆของเขาแล้วก็มามาทำการแสดงบางคนปะทะกับรุ่นใหญ่ได้อย่างไม่เก้อเขินเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันมันเลยมันเลยมันเลยมีพลังมากๆครับ
อืม
นิชากับพี่ป้อนนี่
พี่ว่าคะอย่างอย่างอ่ะ
จีบมายังไงคะ
อ่าใช่ค่ะ
อะไรนะครับ
น้องนิชา
นิชานิชากับพี่ป๋อนี่จีบมายังไงคะพี่ป้อน
เอาพี่ป๋อก่อนก็ได้พี่
อ๋อเราเราอยู่เฉยๆเราไม่ได้จีบ เราอยู่เฉยๆไม่ได้จีบ
ไม่เรา
ไม่คือจริงๆมันอยู่ที่โปรเจกต์
เราก็ติดต่อไปเออไม่เราก็ติดต่อไปแหละ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น คือ
ถ้าถ้าเผื่อคน available ก็เราก็ติดต่อไปก็แค่นั้นเอง
ใช่คือคือพอโปรเจกต์ที่มันดีเราก็เสนอคนที่สามารถเล่นได้นะครับก็ก็แค่นั้นเองก็คือว่าถ้าโปรเจกต์ไม่ดีผมเชื่อว่าไม่ค่อยไม่มีใครอยากเล่นนะครับคือสิ่งที่เราทำตลอดเวลาอย่างที่ผมบอกก็คือเราทำไทยคอนเทนต์นะครับแต่ไทยคอนเทนต์นั้นเนี่ยมันต้องมี value นะครับการมี value คือมันต้องทันสมัยร่วมสมัยกับคนปัจจุบันนั่นคือสิ่งที่เรายึดถือมาตลอดแล้วก็จากความเป็นไทยคอนเทนต์เนี่ยมันต้องมีการพัฒนาและเติบโตไปข้างหน้านะไปด้วยกันกับคนดูแล้วก็ไปพร้อมกับโลกที่หมุนไปนั่นคือสิ่งที่เราทำมาตลอดน่าจะเป็นครับ
อย่าง อย่างนิชาล่ะคะพี่อ้ำอันนี้คือเป็นลักษณะ
ครับ
เซ็นเรื่องเดียวเอ้ยมาเล่นด้วยเรื่องเดียวไม่ใช่เซ็นสัญญาเข้าค่ายช่องช่อง
อ๋อเรื่องเดียวเรื่องเดียวทีละเรื่องครับ
ในเรื่อง
เดี๋ยวนี้เป็นทีละเรื่องซะมากกว่าทีละเรื่องมากกว่าก็เอ่อก็เหมือนกันคือพอมันมีโปรเจกต์นะครับแล้วก็นำเสนอและคุยกันว่าเอออยากยังไงแบบไหนผมว่าเดี๋ยวนี้เอ่อโลกยุคใหม่จะเป็นแบบนี้หมดแล้วอ่ะคือถ้าโปรเจกต์ดีมีแนวโน้มที่ดีแล้วนักแสดงอยากเล่นและมีเวลาที่ทำดีๆด้วยกันมันก็จะเกิดความลงตัวใน production แล้วก็ผมว่าละครหรือว่าซีรีส์ทั้งหลายเนี่ยมันก็จะพัฒนาไปข้างหน้านะครับนั่นนั่นคือสิ่งที่เรายึดมั่นตลอดเวลา
มีโอกาสที่จะเซ็นนิชาแบบหลายๆปีเซ็นแบบเป็นนักแสดงในสังกัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่บอย ในอนาคต
ผมว่าผมว่ายังไม่ได้คุยขนาดนั้นยังไม่ได้คุยขนาดนั้นตอนนี้คือเอ่อลองเรื่องนี้กันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
ยังไม่ได้คุยกันนะ
จะมีเซอร์ไพรส์อีกไหมคะคุณบอย
ฮะ
อ่านิชาพี่บอกมาแล้วอาจจะมีอีกไหม
อันนี้ต้องถาม
อาจจะมีอีกไหมอะไรประมาณ
ช่วง
ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าอะไรเรียกว่าเซอร์ไพรส์ไง
<laughs>
เพราะช่วงเดือนที่ผ่านมานักแสดงแบบหมดสัญญากันเยอะ
เป็น มัน
เปิดตัว
ฮะ
อืม
เซอร์ไพรส์เยอะเหมือนกันนะ
เหรอครับ
อะอย่างเข้มมุกดาเนี่ยค่ะการการมาเซ็นสัญญากับช่องวัน
อ๋อ อ๋อครับ
อีกคู่หนึ่งที่เซอร์ไพรส์ก็คือเข้มมุกดา
อ๋อครับ อ๋อครับก็ก็อย่างอย่างอย่างที่บอกอะครับผมว่าคือคือเอ่อถ้าใครที่ available ใครที่พร้อมเราก็ติดต่อเพราะว่าเราก็เอ่อ มีงานที่เราเชื่อว่ามันดีมากๆนะครับแล้วก็พอติดต่อไปถ้าเผื่อเขาเอ่อ ชอบด้วยเห็นเห็น เห็นดีด้วยแล้วก็แบบว่าเออสนุกอยากสนุกอยากร่วมงานเราด้วยก็เราก็คุยกันครับ
หมดปีนี้จะมีมาอีกไหมอะคะ
อืม
มีใน list มีใน list
ต้องรอดูต้องรอดู
อีกไหมอะคะ
มีใน list บ้างไหมคะพี่อ้อมีใน
ฮะ
list บ้างไหมตอนนี้ยังเหลือไหม
มีก็ไม่บอกหรอก เพราะบอกเพราะบอกเดี๋ยวพวกเธอก็ ก็สิบ
อักษรย่อก็ได้
ไม่
แม่
ไม่เอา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 
อะไรนะครับ
อย่างหลายๆคนก็แบบเอ้ยอั้มอั้มเนี่ยแบบมีโอกาสเป็นไปได้ไหมอั้มบอย
มีมีชื่อนี้เกิดขึ้นมา
หลายๆคนก็เชียร์อั้มอยู่ว่าช่องวันจะมีมีโอกาสไหม
คือคือมันอยู่ที่โปรเจกต์มากกว่าคือ
อยู่ที่โปรเจกต์
คือเราไม่ได้ตั้งที่นักแสดงนะครับ เราตั้งที่โปรเจกต์ว่าโปรเจกต์เนี้ยใครเหมาะสมที่สุดกับการแสดง แล้วโปรเจกต์นี้จะไปที่ไหน ฉายที่ไหน ฉายบ้านเราหรือว่าฉายในวันดี หรือจะไปที่เป็น global มันมีหลาย step มาก เดี๋ยวนี้เวลาคิดคอนเทนต์หนึ่งคอนเทนต์น่ะ มันต้องรู้ว่าคนดูอยู่ที่ไหน แล้วคนที่ควรจะอยู่ในโปรเจกต์ที่เหมาะสมกับคนดูนั้นเป็นใคร ผมว่ามันมันมันเป็นแบบนี้แล้วนะครับ มันไม่ใช่ว่า domestic อย่างเดียว มันก็ต้องไปไปข้างหน้าด้วยครับ นั่นนั่นคือประเด็น ดังนั้นตอบไม่ได้ว่า ตั้งต้นที่นักแสดงนะไม่ไม่ไม่ค่อยตั้ง ตั้งที่ subject project แล้วว่าใครเข้ากับสิ่งนี้มากที่สุดก็นำเสนอเขาตรงไปตรงมาครับ ครับ
แล้วมีไหมคะโปรเจกต์ที่พอจะเออเห็น
เข้ากับอั้มไหม
อ้ำไหมอะไรอย่างเงี้ย
แบบเอ้ยแบบ
เดี๋ยว ขอ ตอนนี้เหนื่อยแล้ว ขอปีหน้าตอบได้ไหม ปีหน้าตอบได้ไหม คิดไม่ทันเออ
เดี๋ยวตอบปีหน้าคิดไม่ทันคิดไม่ทัน
คิดไม่ทัน โอ้มันมันจริงๆจะบอกว่าเออเดี๋ยวนี้ทำละครหรือซีรีส์อ่ะ มันยากขึ้นทุกวัน อันนี้ผมผมต้องเรียนตรงๆนะครับเออมันไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ที่แบบมีพระเอกนางเอกตัวร้าย แล้วก็ฉายกันไป เดี๋ยวนี้มันมันไม่ได้ เพราะคู่แข่งของเราก็ streaming platform เยอะแยะ ทุกคนก็รู้ว่าควรจะดูอะไรไม่ดูอะไร ดังนั้นเนี่ยถ้าเราทำแบบเดิมมันก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดิม เราต้องทำแบบใหม่เพื่อจะได้คนรุ่นใหม่ มันมันมันเลยต้องผ่าน process เยอะ เราต้องคิดมาก บางทีบางเรื่องเนี่ยเราทำเรื่องมาแล้วเราก็ทิ้งเลย ก็มี แล้วเราก็ write off ก็มันก็ต้องทำนะครับ ดีกว่าทำมาแล้วมันไม่ไม่ smell success อะไรอย่างเงี้ยมันมันจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า ขั้นตอนเตรียมงานของเราจึงใช้เวลานานนะครับ
ที่ผ่านมาวงการละครบ้านเราจะถูกพูดถึงมากในแง่ของละครไทยนะอะไรเงี้ย
ครับ
ณตอนนี้พี่ป้อนมองยังไงคะเรื่องนี้ มันดีขึ้นแล้วหรือยังหรือมันเท่าเดิม
คือมันมันมันต้องมองให้ชัดว่าถ้าเรามีความคิดอยู่กับคนดู มันจะถูกต้อง ขยายความคือคนดูได้เปลี่ยนไปแล้ว เราก็ไม่ควรจะทำแบบเดิม นะครับ คนดูได้เปลี่ยนไปแล้ว เราไม่ควรทำแบบเดิม character คนปัจจุบันเป็นแบบไหนคุณต้องทำให้เป็นแบบนั้น มันไม่เกี่ยวกับ setting setting นั้นเป็นบรรยากาศ แต่ตัวละครในเรื่องหรือเรื่องที่คุณพูด มันต้อง relevant มันต้องเทียบเคียงกับตัวคนดูให้ได้ว่าเออเขาเข้าใจตัวละคร และภาวะแวดล้อมและบริบทของเรื่อง เพราะว่านั่นคือประเด็นนะครับ การที่บอกว่าละครไม่ได้แล้วเนี่ยก็คือไม่ได้ถ้าคุณทำแบบเดิมแล้วก็ไม่ได้แคร์คนดูปัจจุบันอันนั้นไม่ได้นะครับ คือไม่ได้หมายความว่าทำ mass ไม่ได้นะครับ อย่างทุ่มหนึ่งที่ที่เห็นวันนี้คือเราก็ชัดเจนว่าทุ่มหนึ่งเป็น super mass ชาวบ้านต้องการสิ่งนี้ ต้องการ Family Time ของเขาต้องการความอ่อนโยน ความซื่อสัตย์ความอะไรว่าไป นั่นก็คือ target segment ของทุ่มหนึ่งสองทุ่มอีกอย่างหนึ่งวันดีหรือ global เอ่อเอ่อเอ่อ touch ก็เป็นอีกแบบหนึ่งมันมันมันจะมันจะแยกชัดเจนมากขึ้นครับ
คือคือต้องบอกจริง ๆ แล้วละครเป็นตัวสะท้อนกับกับสังคม เป็นตัวสะท้อนในสิ่งที่ คนของ เรียกว่าอะไร ประเทศนั้นๆ หรือ territory นั้นๆเนี่ยเป็นยังไงสะท้อนละครมันก็มีความสะท้อนอะไรบางอย่างออกมาครับทั้งความชอบความไม่ชอบหรือความ escape อ่ามันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริง
อืม
ๆ แต่ว่ามันมีความ escape ที่เขาชอบอย่างนั้นนะครับ แต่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  ในขณะเดียวกัน ก็ไม่ใช่ว่า เหมือนเหมือนกับบางทีแล้ว เรียกว่าอะไรอ่ะ บางทีแล้วละครละครที่เราทำมันชอบมีการยึดติด อย่างเช่นถ้าเกิดคุณจะรีเมคอะไรสักอย่างเนี่ย จะชอบเอาไปเทียบกับอันเก่า แล้วอันเก่าก็จะบอกว่าอันอันเก่าดีกว่า แต่ว่าไม่ได้ดูบริบทของอันเก่าว่าตอนนั้นใครดู แล้วก็พออะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ มันก็เลยมันก็เลยกลายเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ เรียกว่าอะไรอ่ะสิ่งที่น่ากลัวในเรื่องของการ เดิมๆซ้ำๆเดิมๆอันเนี้ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่ มันผมว่ามันก็มีส่วนในการที่จะทำให้เราก้าวเดินไปข้างหน้าได้ช้าลง นะครับแต่ถ้าเผื่อ เอ่อ เรากล้าเรียกว่าเสี่ยงแล้วกัน <laughs> เรากล้าเสี่ยงไหนลองดูดิเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้บางเรื่องที่เราเสี่ยง ก็มันก็ได้เฉยเลยอะเพราะว่าเฮ้ยเพราะคนดูเขาเปลี่ยนไปแล้ว อะไรแบบนี้ครับมันมันมันก็ต้อง
อืม
มันต้อง balance กันดีๆอะครับว่าว่าว่าเรา
อืม
ว่าเราอยากจะอยากจะเสี่ยงแค่ไหน หรือเราอยากจะ play safe แค่ไหนผมว่ามันมันก็เป็นเป็น เป็นอันหนึ่งไม่ได้ทุกทุกวันเป็นการเรียนรู้ทุกวันเป็นการลองผิดลองถูกครับผมบอกได้เลยว่า ในโลกนี้ในใน วงการบันเทิงของโลก ไม่มีใครรู้สูตรสำเร็จ
อย่างช่วงที่ผ่านมาเขาจะพูดกันว่า ละครค่อนข้างที่จะไม่ไม่ไม่เปิด ไม่มีการลงทุนการละคร แต่ว่าช่องวันเปิดละครเยอะมากค่ะ แล้วก็เป็นการลงทุน
เยอะ
กับละครฟอร์มยักษ์เยอะมาก
สวนกระแสสวนกระแสกับบางช่องหรืออะไรแบบเนี้ย
คือคือมัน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 ก็ไม่ได้สวนกระแสขนาดนั้นเราก็ลดนะอ่ะถ้าพูดถึงวิกฤตเราก็เรามันก็มีมันก็มีวิกฤตอยู่ในเรื่องของสปอนเซอร์ในเรื่องของของโฆษณาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันก็มีอยู่แล้วนะฮะ ทุกทุกคนก็เห็นแต่ว่าเราก็ต้องดูว่า แล้วแล้วเอาเข้าจริงๆ คนดูไม่ไม่อยากดูละครแล้วเลยเหรอ ซึ่งผมว่ามันไม่ใช่คนดูอยากดูแต่เขาดูที่ไหนต่างหากอ่ะเขาดูจากอะไรและเขาดูอะไรเขาดูละครแบบไหนและเขาดูจากที่ไหนอันนี้ต่างหากที่เราต้องหาให้เจอเพราะว่ามัน มันไม่เหมือนกับตอนที่มีโทรทัศน์อยู่สี่ห้าช่องอีกต่อไป นะครับเอ่อตอนนี้มันมีเต็มไปหมดเอ่อ โซเชียลมีเดียด้วยแพลตฟอร์มต่างๆเอ่อเอ่อ สตรีมมิ่งแพลตฟอร์มต่างๆ โอ ที ที ต่างๆนะครับแอปพลิเคชันต่างๆมันมันดูได้เยอะแยะไปหมดนะครับก็ต้องดูว่าใครดูอะไรที่ไหน และเขาดู คอนเทนต์แบบไหน ก็ต้องก็ทำให้มันให้มัน ถูกที่ถูกทาง
แต่คุณบอยไม่ได้มองว่ามันเป็นการเสี่ยง ที่จะลงทุน
มันเสี่ยงอยู่แล้วครับแต่เอ่อเอ่อเคยได้ยินไหมฮะทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ
<laughs> เออมีความเสี่ยงนี่
แต่ก็
เออ
แล้วก็พร้อมเสี่ยง
เอ่อก็
มันเป็นอาชีพเราอย่างนี้ดีกว่า
เราเราต้อง เราเราเสี่ยงแต่เราต้องดูแลตัวเองด้วยเราไม่ได้เราไม่ได้แบบโอ้โหโยนไปเรื่อยๆไม่รู้เรื่องอะไรไม่ใช่ไม่ใช่เราก็ต้องเราก็ต้องดูแลตัวเองเราก็ต้องรัดเข็มขัดด้วยไม่ใช่เสี่ยงไปเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าเราก็ต้องมีความเสี่ยงที่เราเราก็ต้องมี
มันต้อง อ่า อ่า ครับ ครับ อืม
เราก็ต้องมี back and forth เราต้องมีคิด
คิดหน้าคิดหลัง
เยอะๆคิดหน้าคิดหลังด้วย
อืมดูว่าเราเสี่ยงได้แค่ไหน กี่บาทอืม
อืม
ซึ่งปีหน้าจะเสี่ยงมากกว่านี้นะคะ
ก็ต้องรอดูสิจ๊ะ แถลงข่าวปีหน้าโอเคขอบคุณครับ
ฝาก
ขอบคุณครับ
อะไรนะ
ฝากเรื่องนี้เจ็ดเรื่องนี้
ฝากฝากพี่บอย
ครับผม
เจ็ดเรื่องนี้โอเค
จะได้
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ ละครแล้วก็ซีรีส์ต่างๆที่น่าดูมากๆนะครับของวันสามสิบเอ็ด
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ